ครับแล้วนี่ก็เป็นรากตำลึงล้วนๆเลยนะครับรากคือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะครับผม อันนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับตอนนี้อันนี้เป็นรุ่นใหม่ของปี 2564 แล้วนะครับ ก็เพิ่งแห้งกันนะครับ ก็ เอามาใส่กระบะเพื่อเตรียมเก็บนะครับผม อันนี้บอกเลยนะครับอันนี้เป็นรากล้วนๆนะครับหรือส่วนที่อยู่ใต้ดินนะครับมันก็จะมีทั้ง รากอะไร รากตรงกับรากแขนงบ้างอะไรต่ออะไรอย่างนั้นนี่นะครับ อันนี้ก็นี่ฮะมันจะเป็นรากเป็นปมอย่างเงี้ยครับผม ก็ขอใช้คำว่าส่วนที่อยู่ใต้ดินก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไอ้คำว่ารากเนี่ยบางทีมันก็จะเข้าใจผิดกัน ส่วนที่อยู่ใต้ดินนะครับอันนี้ล้างแล้วนะครับเราล้างก่อนที่เราจะหั่นเนี่ย เราล้างเราขัดเราฉีดน้ำด้วยเครื่องแรงดันสูงไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่นี้ถ้าเราตากแล้วเนี่ย ก็อาจจะมีฝุ่นบ้างมีอะไรบ้างท่านได้รับไปก็ เอาไปผ่านน้ำอีกสักทีนึงนะครับแล้วก็ ผ่านน้ำก็คือล้างแบบหยาบๆนะครับผมแต่ถ้าจะดองเหล้า ก็คือเอาไปผ่านน้ำแล้วก็ผึ่งให้แห้งก่อนนะครับเพื่อให้ความเข้มข้นของแอลกอฮอล์มันคงที่แต่บางคนบอกไม่เป็นไรดองนานหน่อยก็ ผ่านน้ำผึ่งพอแห้งๆหมาดๆแล้วก็ดองได้ครับเหมือนกันครับ ครับอันนี้ก็คือรากตำลึงนะครับนี่ฮะจากสวนราชินี ก็คือเวลาทำเนี่ยเราเหมือนกับคนที่พอรู้หรือพอรู้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะจัดการแยกรากกับเถาไว้ต่างหากก่อน ฮะเพราะว่าเถาเราก็จะแยกไว้ส่วนหนึ่งรากเราก็จะแยกไว้ส่วนหนึ่งครับประมาณนี้แต่ตอนนี้เวลาเราขายคนที่สั่งรากล้วนๆเราก็จะเอาส่วนที่อยู่ ใต้ดินให้ครับผมแต่ถ้าสั่งรากปนเถาเราก็จะเอารากเนี่ยไปปนกับเถาครับแล้วก็จัดส่งให้ท่าน เพราะฉะนั้นคำว่ารากเถาตำลึงของผมก็คือถ้ารากล้วนก็จะเป็นส่วนที่อยู่ใต้ดินล้วนๆแต่ถ้ารากเถาตำลึงก็คือมีทั้งเถาและรากก็คือหยิบเอาในส่วนหนึ่งหยิบเอาเถาส่วนหนึ่งปนกันไปครับ ประมาณนี้ไม่มีเถาล้วนๆนะครับเพราะว่าเข้าใจครับว่าเราไม่จำเป็นต้องหลอกลวงใครเราเก็บเองขุดเองครับไม่ต้องห่วงครับ สถานที่ขุดของเราเยอะแยะฮะในสวนเรามีเยอะแยะครับผม ครับเอาไปดองเหล้าได้นะครับเอาไปดองเหล้าได้หรือเอาไปต้มน้ำกินก็ได้ครับหรือจะเอาไปบด ปั้นกับน้ำผึ้งก็ได้นะครับอันนั้นแล้วแต่ท่านนะครับ มันไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรแล้วเพราะรากตำลึงเนี่ยหรือเถาตำลึงเนี่ย รสชาติมันจะหอมมากครับสมกับคำว่าโสมเลยนะ สมกับคำว่า ไวอาก้าเมืองไทยอะไรประมาณนี้นะครับ กลิ่นหอมนะกินง่ายนะครับกลิ่นมันหอมนะชงอ่อนๆเนี่ยดื่มได้ทุกวันไม่มีฤทธิ์กับ ระบบทางเดินอาหารนะครับไม่มีฤทธิ์กับระบบทางเดินอาหารเพราะฉะนั้นไม่กัดกระเพาะครับ ดื่มชงได้ชงดื่มได้ทุกวันครับโดยเฉพาะคนที่เป็น โรคเบาหวานครับอย่างเงี้ยครับรับประทานได้เลยนะครับ แล้วก็ลองไปดูงานวิจัยครับซึ่งผมได้ลงเอาไว้ว่ามันมีคุณสมบัติมากมายในการบำรุงร่างกายในการรักษาโรคเพราะฉะนั้นนี่คือ สิ่งหนึ่งที่ทำให้สุขภาพดีแค่ดื่มทุกวันนะครับวันละประมาณช้อนชาประมาณ1แก้วอะไรประมาณนี้ครับหรือถ้าเป็นดองเหล้าก็วันละเป๊กวันละเป๊กวันละเป๊กก่อนนอนนะครับจะคำเย็นๆค่ำๆมาก็สักอึ๊บหนึ่งอะไรประมาณนี้ ครับผม กินต่อเนื่องนะครับกินให้ถูกเวลาถูกที่บางคนก็บอกโอ้ใช้ไม่ได้ผลบางคนบอกดีมากคือมันอยู่ที่ลักษณะของการใช้ของแต่ละบุคคลนะครับ บางคนบอกอู้ต้มน้ำร้อนอันนั้นต้มน้ำร้อนนานๆได้ดีครับบางคนเอาไปลวกน้ำแป๊บเดียวแล้วบอกไม่ได้ผลครับมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ลักษณะการใช้ของผู้ใช้ด้วยซึ่งปกติถ้าผมไม่ลืมเนี่ยผมก็จะแนบเอกสารการใช้งานไปให้ แต่บางครั้งมันก็ออเดอร์มันเยอะเนาะบางทีมัน 30-40 ชิ้นต่อวัน บางทีก็ลืมยัดไปบ้างก็ต้องเราก็ว่าขออภัยก็แล้วกัน <laughs> แต่ผมนะมีวิธีใช้มีอะไรอยู่บนเว็บไซต์ของผมเรียบร้อยสามารถค้นหาหรือว่าทักเข้ามาขอไปดูได้นะครับ คือสินค้าของผมเนี่ยมันอยู่ในเว็บไซต์อยู่แล้วทั้งวิธีการใช้วิธีการรับประทานสรรพคุณงานวิจัย ฮะเรามีไว้ให้บริการสำหรับผู้ที่ต้องการค้นหาครับเพราะว่าบางไอเราคนทำงานนะบางทีก็หลงไปบ้างลืมไปบ้างลืมยัดเข้าไปให้ครับแต่อันนี้คือรากตำลึงล้วนๆนะครับ ครับผมโอเคครับอันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวเล่าสิบกันครับว่า รากตำลึงล้วนๆเราก็ทำรากแยกไว้ไม่ใช่ว่าไปปนกันหมด แต่ถ้าท่านสั่งเถากับรากมันก็จะหยิบอันนี้ไปส่วนหนึ่งแล้วก็ไปหยิบเถาส่วนหนึ่งครับปนกันไปนั่นคือเถากับรากครับผม โอเคครับสนใจยังไงก็ติดต่อกันมาได้นะครับ 0809898770 เบอร์นี้ได้ทั้งโทรแล้วก็ add ไลน์นะครับก็ลองกันดูนะครับสวนราชินีจังหวัด กำแพงเพชรผม jam aromdee เช้าๆวันนี้สวัสดีครับ